สวัสดีค่ะ เรากำลังจะไปที่ลุมพินีวันการเดินทางของเราเดินทั้งวันเลยค่ะครั้งนี้แล้วก็ประสบการณ์หลายอย่างหลายด้าน แต่ว่าแม่เพ็ญเก็บข้อมูลได้แค่นี้ค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันฉุกละหุกแล้วคนก็เยอะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องทันตามเวลาค่ะ ในระหว่างช่วงที่เราเดินทางอยู่บนรถ เราก็จะไม่ให้มันเสียเวลาเลยค่ะ นอกจากฟังธรรมะแล้วก็ยังจะสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้วก็สวดมนต์ต่างๆ ไปด้วย แม่เพ็ญก็จะให้เพื่อนๆได้ชม traffic หรือว่าการขับรถบนท้องถนนของประเทศอินเดียว่าหวาดเสียวแค่ไหน อดถ่ายไม่ได้ค่ะ นี่ก็คือของฝากที่เมืองไทยเราไม่มีค่ะ
เมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอุเบกขาปารมีสัมปันโน
ตอนนี้เรากำลังจะผ่านด่านค่ะ จะเข้าไปในเนปาลจะไปกราบพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปในด่านอีกหน่อย เราก็ลงจากรถค่ะ คือเราจะตรวจทีละคนเลยค่ะ คนต่อคน เราได้นั่งรถมา 6 ชั่วโมงค่ะ วันนี้ แต่ก็พักนั่นนี่ด้วย และตอนนี้เราก็กำลังจะถอยหลังเพื่อหาที่จอดรถ เดี๋ยวเราจะลงไป
แล้วก็ทอดแห้งเกินไป
เช็ค เป็นการผ่านด่านจากอินเดียไปถึง
จะง่าย
ไปถึงเนปาลค่ะ ตอนนี้ก็จะลงจากรถแล้วค่ะเตรียมค่ะ ลงรถมาแล้วค่ะ ตามลำดับทีละคนทีละคนเรียงแถวกันตามเบอร์ใครเบอร์มัน เพื่อเป็นการตรวจค่ะ คราวที่แล้วเรามาเป็นป้อมเล็กๆข้างถนน นี่เขาสร้างใหม่นะคะ OR สะอาดและใหญ่มากเลย ก็สมควรจะสร้างใหม่อยู่ เพราะว่าเขาได้เงินปีหนึ่งปีหนึ่งปีละ6 ล้านกว่าต่อปีนะคะ6 ล้านกว่าเนี่ยอาจจะเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไร ดอลลาร์ค่ะ นี่อุ้ยเจริญเจริญเยอะเลยอ่ะ มีที่นั่งขายของมีคาเฟ่เนี่ย จากป้อมเล็กๆข้างถนนนะคะเนี่ย โอ้โหมาถึงขนาดนี้เนี่ยเจริญมากเลย ผิดหูผิดตาป้อมนึกถึงป้อมเล็กๆ อยู่ข้างถนน คราวที่แล้วเนี่ยโอ้โหอย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนไม่ต้องลงเดี๋ยวนี้ต้องลงกลุ่มเราก็อยู่ข้างในอยู่ค่ะ เรามาก่อนกลุ่มนี้ค่ะ แล้วก็จะมีกลุ่มนี้ค่ะก็ตามมาทีหลัง ก็ตามมาทีหลังดีนะ เราลงรถมาปุ๊บเข้าห้องปุ๊บ แล้วเขาก็ตามมาเลย เพราะว่าถ้าเรามาทีหลังเขาอาจจะรอถึง6 ชั่วโมง โหทั้งคืนเลยค่ะ เนี่ยเขาก็มาเรื่อยๆ ตอนที่กลุ่มเราลงมาห้องน่ะว่างค่ะ นี่ก็มา2 คันรถ โชคดีมากเลยค่ะ โชคดีโชคดี กลุ่มเราบุญรักษาลูกตถาคตค่ะโอ้โชคดีจัง ไม่ต้องรอ พอเราเข้าคิวปุ๊บมาแล้ว เมื่อเราเสร็จแล้วเราก็จะไปขึ้นรถบัสของเราค่ะ ยังจอดรออยู่ ใครเสร็จก่อนขึ้นก่อนรอคิว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่หลงรถบัสค่ะขึ้นรถบัสขึ้นเลยค่ะ
แต่2 ทุ่มจนถึงตี 4ได้ 60 บาท
รถติดมากเลยค่ะ ยังไม่ผ่านด่านเลยออกมาจอดกลางถนนตั้งนาน
ได้ 60 บาทลำบากมาก ทีนี้ก็
แล้วรถก็สวนไปสวนมา
ชีวิตของเรามันก็ลำบาก
พระท่านก็เทศไป
เลี้ยงควายตลอด
เนี่ยรถเยอะมากเลยค่ะ
แม่ก็ ครูก็มาขอโยมแม่ว่าให้
ถอยกลับไปกลับมาอยู่เนี่ยค่ะ ดู
พระอาจารย์เรียนหนังสือ
ไม่มีระเบียบเลย แต่ก็
เพราะว่าเป็นคนเรียนหนังสือดีตัวหนังสือสวย
ระเบียบของเขาอะค่ะเป็นอย่างนี้ กลับมานั่งรถเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อกี้นี้ลงไปเช็คผ่านด่าน2 รอบ คิวยาวมากเลย เสียเวลาไปตั้งเกือบ2 ชั่วโมง แล้วกล้องก็ไม่ได้ไปกระเป๋าไม่ได้ไป ตังก็ไม่ได้ไป ถ้าของหายเนี่ยหมดเลยค่ะ มีแต่พาสปอร์ต เอาไปแต่พาสปอร์ตอย่างเดียว เพื่อที่จะไปปั๊มอีกโหยผ่านด่านยากมากเลย ไม่เหมือนคราวที่แล้วค่ะ คราวที่แล้วนี่ง่าย แล้วเดี๋ยวแม่เพ็ญจะเล่าเพิ่มเติมให้ฟังอีกที มันง่ายยังไง แล้วก็ยากยังไง ทันสมัยขึ้นคิดว่าดี แต่มันไม่ดี มันเสียเวลาเยอะ
เอากินน้ำแช่กระดาษ
ไปยืนอยู่ตั้งนานตั้งชั่วโมงครึ่ง แล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาที่รถแล้ว แล้วก็มีอีกครึ่งหนึ่งที่ยังไม่เสร็จค่ะ ต้องรอไปอีก ถึงแล้วค่ะวัดไทยลุมพินีอินเดียรักทะเลสะบักสะบอม
พระท่านก็รอรับพวกเราเนาะ
กว่าจะมาถึงก็โอ้โห
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเหมือนกันว่า คนมีบุญจะมา
4 ทุ่มครึ่ง
ก็มาต้อนรับ
ดึกมากเลยค่ะ
แม่ชีหลับตาปุ๊บปุ๊บไม่ได้จะมาถึงเนาะ
เดี๋ยวจะไปนอนแล้วค่ะ ลงรถกันแล้ว เข้าแถวลงรถ คลิปเก็บข้อมูลง่ายๆ ที่ทำให้ง่ายที่สุดแล้วก็ไม่อธิบายมากให้เพื่อนๆได้ชม แล้วขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ